โอเคครับผมกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับจาก Ragnarok X Next Generation นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักวิธีนะครับในการฟาร์มการ์ดนะครับ การฟาร์มการ์ดไม่ใช่การฟาร์มการ์ดแบบกับ monster นะ แต่วันนี้นะครับเป็นการฟาร์มแบบเรียกได้ว่าเป็นวิธีหาการ์ดที่ง่ายที่สุดครับผมหาง่ายที่สุดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาดวงไปแลกนะครับผมแล้วก็ประหยัดเงินเพชรแดงเรามากเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็1วันนะมันจะมี quest นะครับผม COC Mission นะเราไปตรง quest COC เขาเอามาสุ่มการ์ดนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆหลายคนที่ชอบนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบเล่น ส่งของที่เป็นตีนแมวนะครับเพื่อจะได้รางวัลเหรียญตีนแมวมานะเพื่อเอานำมาสุ่มการ์ดกาชาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมยกข้อนี้มานะครับก็คือการที่เราจะ ถ้าเราจะหาการ์ดขาวสักใบนะมาเสริมตัวละครเสริมบารมีนะให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับผมมันก็ต้องมาสุ่มครับครั้งละ35เหรียญนะครับซึ่งเราใช้ต้นทุนไปอยู่ที่ 37,000 เลยนะครับผมในการสุ่ม1ครั้งนะ37,000 นะครับผมถ้าเราเอา ราคานะครับผมราคาของเหรียญมาคิดนะ ราคาของเหรียญมาคิดมันก็จะตกอยู่ที่ 37,000 นั่นเองนะครับเพราะว่าราคาเหรียญตอนนี้อยู่ที่ 1,070 นะครับผม มันก็ต้องใช้ต้นทุนอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมลองดูดิ35 เหรียญนะถ้าเพื่อนๆแบบเอามาสุ่มการสุ่มนะครับมันไม่ใช่แบบว่าสุ่ม1ครั้งก็จะได้เลยนะครับ มันผมลองไปนับการ์ดนะครับดูมันการ์ดของขาวเนี่ยมันอยู่ที่60ใบเลยทีเดียวนะครับถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมานะมันก็อยู่ที่ 1 นะครับ 66% เลยทีเดียวโอ้โหแบบน้อยมากครับผมการที่เราจะ ไปสุ่มกาชานะครับใช้ต้นทุนอยู่ที่ 37,000 เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ดวงของเราเนี่ยอยู่ที่ 1.66% การที่เราจะได้การ์ดที่เราต้องการค่า stat นะที่เหมาะสมกับสายเราจริงๆนะครับผม ผมก็ต้องการอย่างนี้ครับคีนะครับบวกคี120เนี่ยผมต้องใช้กี่ เหรียญนะครับถึงผมจะได้มันถึงจะ drop มาหาตัวนี้จริงๆนะ <laughs> ใช่ไหมมันต้องใช้ดวงอะไรขนาดนั้นนะครับ 1.66% น่ะมันน้อยมากครับในการ drop นะโอกาส drop ซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่ครับผมการที่เราจะเอาเหรียญนะมาสุ่มแบบนี้ครับผมมันไม่ใช่ครับผมเราเอาเหรียญไปขายทอดตลาดครับเราได้1วันนะครับ10เหรียญใช่ไหมมันก็ต้องตกเป็น12,000 13,000นะครับเราก็ไปขายเลยครับ ขายทอดตลาดนะ10เหรียญนะครับผมอย่างเช่นเดี๋ยวผมลองคำนวณให้ดูนะครับ10เหรียญนะมันตกอยู่ที่ 10,700 นั่นเองนะครับผม เราได้ 10,700 เราเก็บไว้ครับผม เก็บไว้เป็นเพชรแดงของเราดีกว่านะดีกว่าเราจะเอาไปสุ่มนะครับมันโอกาส น้อยมากครับแล้วเราก็ไปทำ quest อื่นนะ อย่างเช่น เราต้องเอา stamina ที่เรามีอยู่ใน1วันนะครับผมเนี่ย stamina ใน1วันของเราเนี่ยไปเผานะครับ โดยการไปหลอมของนะครับหลอมของที่มันราคาสูงๆนะของสูงๆที่ผมแนะนำก็คือเป็นออริเดคอนนะครับผมที่คนต้องการมากเพื่อที่จะเอาไป refine บวกอุปกรณ์นะครับให้เป็นบวก4บวก5นะ แล้วก็ ตัวนี้ครับผม บาเดียมนะครับเบรเดียมก็ได้นะตัวนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นการ refine กับอุปกรณ์ accessory นะครับผมพวกเครื่องประดับนะ คนที่ต้องการเยอะนะครับเพื่อนๆลองดูราคานะในตลาดนะครับผมคือ ต้องขอบอกก่อนว่าคนที่บูลลี่นะครับว่าเฮ้ยเราหลอมเสร็จแล้วเราเอาไปทำตัวเองดีกว่าไหมอันนี้ต้องเข้าใจจุดประสงค์นะครับอย่าเพิ่ง <laughs> คิดไปแบบนั้นนะครับต้องเข้าใจจุดประสงค์คนที่เขาต้องการนะครับไม่ต้องการวันนั้นน่ะไม่ต้องการที่จะอัพของนะครับไม่ต้องการที่จะ refine ไม่ต้องการที่จะตีบวกนะ ต้องการที่จะเก็บตังค์ซื้อการ์ดด้วยอย่างนี้นะครับผมต้องการที่จะเก็บตังค์ซื้อการ์ดนะครับต้องเข้าใจจุดประสงค์ก่อนอย่าเพิ่งบูลลี่นะครับ <laughs> นะใครๆก็ทำกันอยู่แล้วแหละ ไอที่ไป หลอมของมาแล้วก็มาตีบวกอาวุธตัวเองนะครับผมแต่เราต้องเข้าใจจุดประสงค์จุดประสงค์ของเราก็คือต้องการหลอมของเพื่อขายทอดตลาดนะครับผม ตลาดต้องการตัวไหนเราขายเพื่อเก็บสะสมเนี่ยครับเพื่อเก็บสะสมเหรียญแดงนะครับพอเราเก็บสะสมเหรียญแดงได้เราเอามานะครับซื้อการ์ดเลยนะครับผม การ์ดที่เราต้องการนะครับคือการ์ดตัวไหนเราเลือกไปเลยครับอย่างเช่น accessory นะAccessory มีการ์ดตัวไหนที่คนขายบ้างนะครับหรือเราจะเอาไป pre-order ไว้ก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเมน ทีสนะครับที่เราต้องการค่า stat ตัวนี้หรือไม่นะครับผมเพื่อนๆไปเลือกเอาเลยครับ ค่า stat ที่เพื่อนๆต้องการเจาะเกาะ120นะอย่างเช่นตัวนี้ขายแค่ 43,600 เองนะครับมันเก็บได้ง่ายมากนะครับ1วันก็ได้แล้วนะครับการที่เราจะ ได้เพชรแดงใน1วันนะผมตีคำนวณจริงๆนะถ้าไม่อัพของนะครับมันก็ได้อยู่แล้ว 100,000 กว่าเพชรแดงนะครับ 120,000 130,000 นะดีไม่ดีเกือบ 200,000 ก็ได้ถ้าไปขายของที่มันราคาสูงๆหรือเราไปขุดแร่แล้ว drop แต่แร่ที่มันราคาสูงๆมาให้เรานะเราหลอมแล้วเราไปขายเลยนะครับแล้วเราก็มาเลือกหาเลยครับการ์ดที่เราต้องการนะการ์ดที่เราแบบอยากได้ใส่ของจริงๆนะ บางคน บางการ์ดมันก็ไม่มีนะครับบางการ์ดมันก็ไม่มีเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่หายากนะครับมันก็จะมี pre-order ไว้นะเพื่อนๆก็ไปกด pre-order ไปสั่งจองกันไว้ก่อนก็ได้นะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับ pre-order อยู่ที่เท่าไหร่ Pre-order อยู่ที่ 168,000 เองนะครับเมื่อเราฟาร์ม1วัน1วันครึ่งเราก็ได้แล้วนะครับเพชรชมพูเราก็ไม่ไปสั่งจองกันไว้นะอันนี้มันจะคุ้มกว่านะครับคุ้มกว่าการที่เราจะไปสุ่มกาชานะครับซึ่งการสุ่มกาชา1ครั้งนะถ้าเป็นการ์ดขาวธรรมดาเนี่ย 1.66% นะครับใช้เพชรแดงนะอัตราคำนวณเพชรแดงมามันอยู่ที่ 37,000 นะแต่ถ้าเราจะไปฟาร์มการ์ดฟ้านะครับฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์มนะฮะไปสุ่มการ์ดฟ้านะมันใช้อยู่ที่ 150,000 160,000 นะครับต้นๆเลยนะครับต่อครั้งนะดูดิเพื่อนๆคิดดูดินะครับผมการสุ่มการ์ดฟ้า1ครั้งเพื่อนๆก็ได้การ์ดของดีๆมาแล้วนะครับ1การ์ดนะ มันไม่จำเป็นต้องเอาอันนี้นะคือ ต้องแยกนะครับต้องแยกแยะว่าสำหรับสายฟรีอย่างเราไม่จำเป็นต้องเอาเหรียญไปสุ่มนะครับผมเราเก็บตังค์ดีกว่านะให้คนที่เขามีงบเยอะๆนะครับงบเยอะๆแล้วมาสุ่มนะสุ่มเพื่อหาการ์ดที่มันยากๆนะครับอัตราการ drop เนี่ย การ์ดที่มันราคาสูงๆเนี่ย คนที่มีงบสูงเขาก็จะจัดตรงนี้นะครับไปสุ่มนะเพื่อให้ได้การ์ดที่มันดีๆนะครับผมอันนี้ถ้าสมมติว่าสายฟรีนะครับอย่าเลยครับอย่าครับโอกาสเสี่ยงสูงนะ เราเอาเหรียญไปขายดีกว่านะครับผมให้คนที่เขามีงบที่สูงๆนะครับไปหาการ์ดไปล่าการ์ดที่ราคาดีๆนะครับการ์ดที่ดีๆมาดีกว่าโอเคครับผม EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถทำได้นะคือเราอันนี้เป็นอาจจะเป็น สิ่งที่ ทำให้เราได้การ์ดแบบ 100% เลยทีเดียวนะครับไม่ต้อง ไปหนักใจหรือคิดอะไรมากนะครับไม่ต้องไปน้ำตาซึมกับการสุ่มนะ <laughs> นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข้อคิดดีๆนะครับที่นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะเพื่อนๆต้องแยกแยะด้วยนะครับคนที่จะบูลลี่นะต้องแยกแยะก่อนนะครับว่าอะไรถูกไม่ถูกนะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับก็ถือว่าจะน่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับมือใหม่หรือว่าประโยชน์ให้กับคนที่จะคิดว่าจะส่งกาชาอยู่นะครับแล้วก็สายฟรีนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่ดีนะครับในการหาการ์ดนะครับได้ 100% จริงๆนะโอเคครับผม EP นี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับใครชอบหรือยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม